นี่ครับน้องเต้า
ลงท้ายด้วยหกศูนย์ คุณพิชยาอุดมพิสัยครับ
ปอนปอนตอนนี้อายุยี่สิบสี่ครับผมแต่
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมเอ่ย
ว่า สองมกราเนี่ยครับผมปีใหม่เนี่ยก็
พิชยาพิชยา
เอาอยู่ใส่มามาเร็ว
กะครบยี่สิบห้าครับผม
พิชยา
นี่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 ละนี่ละพ่อด้านหน้านี่ละมาเลยครับ
ได้ล่ะ
วันที่สองนี่ก็ครบ
นี่มาแล้วครับ
โอ้ตีอ้าวแสดงความยินดีนั่นครับ
ยี่สิบห้าครับสองมกราเนี่ยคือยี่สิบห้าแล้วครับ
จากน้อง
พี่
ผม
ต้าวหยองนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสามเสียงสามรางวัลน้ำกันนะครับ
น้องมึงในพี่น้องในท้องแหม
ครับแต่ละพี่น้องอย่าลืมครับไปเบิ้งประถมบันเทิงศิลป์หมอลำระเบียบวาทศิลป์หมอลำใจเกินัร้อยหมอลำอีสานนครศิลป์พี่น้องอย่าลืมหอบฝาไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อหอบไปหลายครับมีโอกาสได้หลายพี่น้องครับซี่คณะนี้แจกท่องมือละสามเศษนะครับว่าจะไปแสดงอยู่ไซนะครับผม
ขอบคุณคร บ ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้องกลับมาครั้งนี้อาจจะ ยังพันเด็ดติ่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าบอท่านมูนะครับ
ครับพ่อสัมภาษณ์ได้พ่อ
ช่วงหลายไปไหนลูก
เจ็ดสิบกว่าอันค่ะ
ป้า
ยิบก็ฝา
ไม่ว่าจะ
ด
โอ้สมควรสีได้อยู่ลูก
หน้าที่ไหนตำแหน่งไหนนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผม
โอ้ยพ่อเตรียมพร้อมพกบัตรมาพร้อมเลย
เออ
เด้อครับ
นี่เชิญเลยนะครับ
เชิญเชิญครับเชิญ
พ่อเปียสัมภาษณ์หน่อยครับเอาพ่อ
อ่าพอซุ้มจากฝาเมื่อนี่
น้องเต้าใช่ไหมครับน้องเต้าน่ารักน้อง
สาม
สามสิบฝา
เต้า
สามสิบฝา
เอาพ่อสัมภาษณ์อีกครับ
มุมไหนก็น่ารักน้องเต้าอ่ะ
ที่หลานจะใช้ซุ้มสองฝาเนี่ย
เอาอีหลานตัวน้อยๆส่งยาฝาลูก สองร้อยฝาสม
สองร้อยฝา
เออสมอยู่หรอกแต่สอง
โอ้
อ่ะ
ร้อยนะครับ
โห
ท่าน
ครับ
ให้มอบหน้าที่พ่อเปียผู้อาวุโสเป็นผู้มอบ
ครับเชิญเลยครับ
ครับขอประท่านขออนุญาตคุณพ่อครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีพี่น้องชาวหนองบัวลำพูเอาซอยๆกับผู้โชคดีเศรษฐีรวยทองพี่น้องครับกับ
ป๊า ดมือนี่พี่น้องเอาเบิ่งแน่พี่น้อง
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบกองเชียร์เยอะมากเลยนะวันนี้
เอาฝาอิ่มลอยมาหลุนท้องพี่น้อง มือว่านนี่สองลั่งนะครับเนี่ยสองเขาเอิ้นอย่างนี่สองลั่งนี่นะครับ
วันนี้กองเชียร์ไหลแห้งยี่ดีนะครับขอแสดงความยินดีด้วย
เบิดมือนี่แหละมูหลายโพด
มือนี่ลั่งเดียว มือว่านสองลั่งหลายแห้งครับพี่น้อง
วันนี้นะครับรับสร้อยคอทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับพี่น้องฝาที่เหลือไม่ต้องตกใจนะครับเรื่องไม่ได้เอาไปทิ้งใสนะครับฝาที่เหลือเราจะนำส่งที่บริษัทใหญ่ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อที่จะจับแจกโชคทองมูลค่า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ผมนะครับ
ห้าแสนบาทในช่วงปีใหม่ที่สิฮอดอีบอกกี้มือนี่แหละครับแล้วก็รางวัลนะครับย่อยๆนะครับหลักหมื่นบาทอีกหลายสิบเซนหลายร้อยเซน
ทำให้พี่โอกาสจะมาหาเราเองครับผม ผมคิดเสมอว่าไม่ว่าจะ
นะฮะมูลค่าที่จะแจกอีกนะครับพ่อที่จะแจกพี่น้อง
ทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรนะครับผมเราก็ ทำตัวเองให้เต็มที่ทุกวันนะครับ
อาจจะเป็นเศรษฐีชาวหนองบัวลำพูก็ได้นะครับ
แล้วเราจะมีความสุขกับงานนะครับพี่น้อง
สร้อยคอทองคำรวมแล้วต่อมูลค่าสามล้านบาทนะครับนั่งรอค่อยพี่น้องกันอยู่นะฮะเอาสวยๆกับเศรษฐีรวยทองพี่น้องหนองบัวลำพูคร
ปอนเป็นคนจังหวัด อำนาจเจริญคั
บ
คร
รับเป็นคนัอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
บ จังเลยอายุเป็นมู่ลูกมู่หลานเป็นว่าสอดแจงจังนี้อยากกันเด้อเด้อพี่น้องเด้ออ่าอยากนอนกันนอนเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมาล่ำสีเบิ้งสีแย่งเอาดอกนะครับผม
บอสจะให้เบิ้งพี่น้องนะห่านนะครับหลายแห้ง
เพราะว่าโดนๆในมีโอกาสมาพ่อนาพี่นาน้องเท่า
เนี่ย
อ่าตำบลนาดานเนาะเป็นตำบลนะครับ
หลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง
ภาพจังเลยกาหวังว่าพี่น้องคงสีได้รับความสุขในการนั่งฟังร้องฟังล่ำบริเจ้าหน้าที่ของเราป่าไม้ความอบอุ่นกันอย่างมากหนาหลายตานะครับหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ
พี่น้องตอนนี้แบบ เริ่มอากาศหนาวแล้วควันเริ่มออกปากละ
ครับ
<laughs> ควันเริ่มออกแล้วเด้พี่น้องเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนี่เนี่ย
ฉะนั้นขอบคุณขอบคุณทางคณะเจ้าภาพที่อำนวยความสะดวกให้กับทางพี่น้องผู้พื้นที่อ่ามาเบิ่งมาชมในมื้อนี้ครับ
ครับวันนี้สิริญาตประกาศจากน้อยพ่อบอกคุณพี่น้องไปแล้ววันนี้สิอนุโมทนาสาธุยอดบุญน้ำพี่น้องพลคนถามฟังเส้นปีใหม่ครับเอายอดบุญพี่น้องครับร่วมกันทำบุญกันนะเจ้าภาพเมื่อนี้นับรวบรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยน้องใช่แม่พี่ปอนเป็นคนหรือเปล่าสะเนาะ
หนึ่งหมื่น
ก็สิเป็นคนละเนาะ
หกพัน สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับอนุโมทนาสาธุบุญน้ำพีน้ำนองนะครับหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
<laughs> อันนี้น้องนิวนะครับน้องนิวนี่แกล้งพี่ดีดีเด้ ทัศนคติดีมากขอให้ประสบความสำเร็จโอ้ขอบคุณคร
ครับผู้ใดท่านมาตอนใดไกลได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่นี้มีผู้โชคดีก็แล้วกันนะครับ
ับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับจะได้ก็ขอฝากผลงานการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์นะครับว่าจะเป็นด้านคอนเสิร์ตหรือด้านดำเนินต่อก่อนฝากให้พี่น้องให้กำลังใจกับลูกกับเต้าครับผู้ที่มาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ
ใช่ครับผม ไม่ว่าจะทำหน้าที่ไหนตำแหน่งไหนถ้าเรามีความรับผิดชอบมีความอดทนต่องานนะครับพี่น้องนั่นก็จะประสบผลสำเร็จ
บ้านเมืองของเราเอาไว้นะครับผมว่าจะเป็นพระเอกเก่าพระเอกใหม่ นางเอกเก่านางเอกใหม่กับฝากให้พี่น้องติดตามว่าจะทางเฟซบุ๊กหรือทางสื่อต่างๆนะครับผมฝากให้พี่น้องกำลังใจกับลูกกับเต้าในเด้อและจะได้ขอขอฝากละครของพอในเด้อพี่น้องเด้อฝากทางด้านละครของศิลปินคณะระเบียบวาทะศิลป์ของเฮาสำหรับของพอเองทางช่องวันย่ำกินข้าวแรงคือเก่า
เร็วนะครับ เราอย่าไปกดดันชีวิตตัวเองเนาะครับพี่น้อง เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในแต่ละวันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้
นั่นก็คือเรื่องมนรักแม่กลองนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ่ายทำยังพันแล้วดอกไก่เสียแล้วนะพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามแน่สำหรับของต้าวหยองเองกสิมีทั้งสองช่องนะครับไว้ไว้นี่ที่เป็นทั้งช่องโมโน
วันต่อๆไปไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องเราก็ทำทุกวันให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด คนเยอะแมนพี่น้องตอนนี้ปอนอยากบอกว่าแบต
ช่องแปดนะครับสำหรับช่องโมโนนั่นการเรื่อง
ปอนเหลือ
อีสานตุ๊ซี่นะครับนำแสดงโดยลูกต้าวหยองและการน้องอัพธนากรลูกหลานพี่น้องชาวหนองบัวลำพู
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
และการน้องตุ้มตับและการศิลปินอีกหลายคนนะครับไปเบิ้งอะไรเด้อพี่น้องเด้อครับทางช่องโมโนครับอีสานตุ๊ซี่ว่าเต้าหยองเสด็จเป็นตัวไหนแต่ที่แน่ๆก็เล่นเป็นเรื่องพระเอกเล่นเป็นเรื่องนางเอกครับไปเบิ้งว่าที่ใส่กีสแตงกีสติง
แมนครับตะกี้ผมเคยเต้นครับเต้นชื่อแดนเซตบีครับแต่ที่เนี่ย มามาซานะครับ ก็เลยเต้นบ่ทันหมู่ว่าหมู่ซ้อมไปเบิดแล้วนะครับผมก็เลยได้แค่ร้องเพลงกับ ขึ้นฉากก่อนครับ จี
ไฟน้ำแข่งกันหมดเลย
พี่พอกันดิ
ครับ
จีสแตงมานะ
เออ และการทั้งช่องแปดนั่นคือไอ้หนุ่มรถไถนะครับผมสำหรับของเพจท็อปันราก่อนนะครับทั้งช่องสามมนรักลูกทุ่งนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ติดตามแน่วันที่สิบหกมกราคมนี้เริ่ม
สู่เด้อขอบคุณคร บผมสุขภาพสำคัญมากครับผมทำงานพี่น้องอาจจะหูเนาะทำงานตากหมอกตากลมนะครับ
on air แล้วนะครับ
ครับ
และกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ของตุ่มตับแล้วครับผมโดยการกำกับของพี่พจน์อานนท์อันนี้เป็นหนังใหญ่ครับหอแต๋ว
ครับ
ติดตาม
แตกภาค
ต้าเจ้ามาสี่ปีแล้วโอ้ขอบคุณคร
พิเศษนะครับก็คือภาคสุดท้ายฝากพี่ฝากน้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ับขอบคุณที่
ครับอ่ะมันเสียเวลาแล้วมันเดือดแล้วนะครับอ่ะ
ที่ติดตามน้องนะครับผม
ครับ
อีกใกล้สิปีไม่แล้วนะแต่ทีมงานบ่ได้มีโอกาสได้มาแถวนี้นะครับ
น้องหยองเป็นคนน่ารักมากครับพี่น้อง น้องเป็นคนน่ารัก
ครับ
ขออวยพรปีใหม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ของระเบียบทุกๆท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับช่วงปีใหม่นี้สิ่งใดที่ไม่ดีขึ้นไปก็ปีเก่าปีใหม่เข้ามาให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องเด้อ
ใช่ครับผม ทุกวันนี้อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะครับพี่น้องเราก็ต้องทำทุกวันให้ดีที่สุดมีงานทำมันก็ถือว่า
ขอพี่น้องทุกๆคนในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับยาเจ็บยาไข้ยาจน
ดีที่สุดแล้วครับ
ร่ำรับเรื่อยหมดดีหมดสิ้นสู่กูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
สวัสดีครับ
สองพระเอกยอดกตัญญูของงานผู้นำทีมงานครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพไปก่อนกันแล้วกันนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตที่ได้ทำพิธีนะครับในการล่ำทรงดวงวิญญาณเด้อเชิญคณะเจ้าภาพด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ
อุ้ยปอนไม่อายุสิบแปดครับพี่ปอนอายุ แก่แล้ว <laughs> นี่พอ